แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ กับเมนูสุดแซ่บนะคะ ตำแตงหลายใจนะคะ มีแต่แตงนะคะ ไม่มีเครื่องเคียงค่ะ <laughs> เข้าเซเว่นมาหยิบทุกอย่างเลยค่ะ ที่เป็นของเซเว่น นี่นะคะ ปูอัดไส้กรอกแหนม หมูยอ <laughs> ไปค่ะ เข้าครัวกันค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ มีแตงอยู่สองลูกนะคะ พี่เขาให้มาสองลูก <laughs> แตงลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตำแตงกันนะคะ ได้เครื่องมาจากเซเว่นแล้วค่ะ เข้าเซเว่นไปซื้อไส้กรอกหมูยอมานะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบนะคะ นี่นะคะ <laughs> ได้มาหนึ่งถาดแล้วค่ะ เตรียม เรามาตำส้มตำแตงกันนะคะ ตำแตง นี่นะคะ ใส่ปลาร้าด้วย <laughs> ลืมบอก มาปอกแตงนะคะ เป็นคนไม่ชอบกินเปลือกแตง <laughs> กินไม่เป็น ต้องปอก ต้องปอกเปลือกออก นี่นะคะ เดี๋ยวขอปอกเปลือกแตงแป๊บหนึ่งนะคะ อืม อยากกินมากเลย น้ำลายไหล <laughs> ตำแตงปลาร้า ที่จริงก็ชอบตำแตงที่ใส่อะไรนะ หอยดองเนาะ อร่อยดี แต่ไม่มีนะคะ นี่นะคะ เรามาสับแตงกันก่อน สับแตงจะสับแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะสับแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆก็ได้ สมัยนี้เขาจะหั่นเป็นแบบเฉือนเป็นตรงๆไปเลยอะ สั้นๆ <laughs> แต่เราชอบยาวๆ <laughs> นี่นะคะ อร่อยดีค่ะ ตำแตงแบบโบราณนะคะ สับๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ตำ เออ ไม่ใช่ สับแตงเสร็จแล้วก็ปอกเครื่องเคียงนะคะ ปอกมะนาว เอ้ย ไม่ใช่ ผ่ามะนาว <laughs> เรียกปอกเฉยเลย มะนาวแล้วก็ เอ่อ อะไรเนี่ย มะเขือ มะเขือเทศเนาะ เออ แล้วก็ มีกระเทียม กระเทียมก็ใช้ไม่เยอะ เพราะว่าพี่เขาเน้นว่าไม่เอาเผ็ด ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า กะจะใช้พริกสักห้าเม็ด <laughs> นี่นะคะ เรามาหั่นหมูยอค่ะ หมู หมูยอเซเว่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ครกเนี่ย ครกมันก็ไม่ใหญ่เนาะ ครกเล็ก มันจะพอไหมเนี่ย <chuckles> สงสัย สงสัย นี่นะคะ อันนี้เป็นปูอัดนะคะ ปูอัดแบบใหญ่มาก เป็นปูอัดสมัยใหม่ <chuckles> นี่นะคะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า แต่ต้องอร่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกนะคะ ฮอทดอก ท่อนเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ครบแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปตำแตงกันเลยนะคะ อันนี้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆจริงๆเลยปูอัด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูยอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูยอกันก่อนนะคะ หั่นเป็นเฉียงๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เราไปตำแตงกันนะคะ พริกห้าเม็ด <chuckles> ตามด้วยกระเทียมสองกีบพอกระเทียมเนี่ยมันทำให้เราเผ็ดด้วยนะคะ พี่เขาก็เน้นอยู่ว่าไม่เอาเผ็ดนะ ไม่เอาเผ็ด ห้าเม็ดเนี่ยเราก็ว่าไม่เผ็ดนะ <chuckles> แต่ไม่รู้เขาจะโอเคกับเราหรือเปล่า <chuckles> แต่ตำห้าเม็ดละ นี่นะคะ โอ้ย หอม หอมพริกกระเทียมเลยค่ะ บีบมะนาว น้ำปลาหนึ่งทัพพี แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า <chuckles> น้ำผงนัว น้ำนัวปลาร้า <chuckles> นี่นะคะ ขวดนี้หมดแล้ว แล้วซื้อมาเพิ่มอีกขวดหนึ่ง ตอนแรกกลัวจะไม่พอ แต่ว่าสองช้อน สองทัพพีก็พอนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็บุบๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนี่ก็ใส่นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะได้นะคะ อันนี้ใส่นิดหน่อยนะคะ ลงไปตัดเดี๋ยวถ้าเราชิมแล้วไม่โอเคเราก็ใส่เพิ่มได้นะคะ <chuckles> หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมนิดนึง โอเคเลยค่ะ พอละ เดี๋ยวเราใส่ เขาเรียกอะไรนะ แตงนะคะ แตงที่เราสับไว้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เต็มครกแล้ว เดี๋ยวลองเอาแค่นี้ก่อน โอ้ ใส่แค่นี้มันก็ไม่พอเนาะ เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงแล้วก็ใส่ไปให้หมดเลย <chuckles> ดีสิคะ น่ากินมากเลย นี่เปลี่ยนใจใส่หมดเลย <chuckles> พอละค่ะ เรามาเทใส่จานใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยนะคะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมหอม เต็มครกเลยค่ะ คนไม่ได้เลย <chuckles> นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ใส่ถาดเสิร์ฟนะคะ ใส่หมดเลยดีกว่า <laughs> เต็ม เต็มครก เต็มถ้วยเต็มจาน <laughs> โอ้ย น่ากินจริงๆเลยค่ะ ไปค่ะ เรามาเทใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตัดใบตองมาอย่างงามเลยค่ะ <laughs> ใบตองข้างบ้านไปขโมยเข้ามา <laughs> นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ อืม น้ำลายไหล <laughs> ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ตำหลายใจนะคะ ไม่รู้จะใส่อะไรดี เจออะไรก็ซื้อค่ะ ใส่มาเลยค่ะ อร่อยๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีแตงอยู่สองลูก ไม่รู้จะใส่อะไรดี <laughs> เข้าเซเว่นเลยค่ะ ฮอทดอก ปูอัด แหนม หมูยอ จัดมาเลยค่ะ จัดเต็ม <laughs> นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สนใจเมนูนี้นะคะ ลองทำกินกันได้นะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ เพื่อนๆว่างแวะเวียนมารับชมคลิปกันได้นะคะ ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าอร่อยอร่อยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น สำหรับบ้านเก๋ๆนะคะ ก็จะทำขนมไปแจกเพื่อนๆทุกๆบ้านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมและคอมเมนต์ไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ ลองทำกินกันได้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หากินได้ง่ายมากเลย วัตถุดิบก็หาซื้อได้สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยแซ่บๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ ตำแตงหลายใจนะคะ ไม่รู้จะเรียกอะไรดี <laughs> นี่นะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชิมกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมพรีเมียร์บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่ามากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมาเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ